สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้องครอบครัวซันดายาสัตว์นะครับ ครับวันนี้จะมาทำการสาธิตเป็นคลิปสั้นๆให้กับพี่น้องดูนะครับ เกี่ยวกับ รักษาอาการวัวซึ่งมีอาการหอบนะครับ อ่านี่เป็นวัวที่มีอาการเป็นโรคปอดจะหอบแบบนี้นะครับ พี่น้อง อ่าพี่น้องลองสังเกตดูนะเขาจะหอบแบบตัวโยนเลยนะครับ ปกติถ้าวัวไม่ไม่ไม่ป่วยเนี่ย เขาจะไม่หอบแบบนี้นะครับ ในอย่างดูตัวอื่นนะ ตัวอื่นนี่ก็ยืนปกติจะไม่หอบนะครับ แต่สำหรับตัวนี้ เขาจะหอบผิดปกติ อาการนี้เป็นมาประมาณ สี่ห้า วันแล้วนะครับ เป็นมา สี่ห้า วันแล้ว ทีนี้ก็จะมาทำการฉีดยารักษานะครับ ยาที่รักษาก็จะใช้ เป็นตัวแคลเซียมน้ำนะครับ นี่ครับแคลเซียมน้ำตัวนี้ เราจะใช้แคลเซียมน้ำทั้งหมดสองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ สองร้อยห้าสิบซีซี เอานั่นนั่นน่ะน้ำเกลือไหลลงไปในขวดแล้วนะพุ่งปี๊ดลงไปเลยนะ เอาไหม อย่าอย่าคาไว้ถ้าคาไว้มันจะดูดกลับเห็นไหมนะคว่ำลงมา คว่ำขวดแล้วดูดคืน อ่าเนี่ยครับ อันนี้ฝีมือ หมาใหม่นะครับไม่ใช่หมอใหม่ <laughs> น้องพี น้องพีนะครับน้องพีนี่ เป็น คนดูแลคอกนะครับ อ่า เราจะใช้เข็มขนาดหนึ่งนิ้วเบอร์สิบแปดนะครับพี่น้องเอาเปลี่ยนเลยไม่ต้องมาดูนี่นี่ถอยดูตัวนี้ละอ่า อันนั้นคาไว้ อย่าไปดันเดี๋ยวอย่าไปดันกับขาเดี๋ยว เข็มใหม่ใส่เข้าไป นะครับการดูดยาทุกครั้งนะครับพี่น้อง เอฟ ซี จะต้องเปลี่ยนเข็มฉีดทุกครั้งนะครับเข็มที่ดูดเราจะไม่เอามาฉีดยา นะครับเข็มที่ดูดนี้เราห้ามเอามาฉีดเด็ดขาดนะครับเราก็จะใช้เข็มใหม่ฉีดทุกครั้งนะครับพี่น้องจำมาไว้นะ สำหรับพี่น้องที่ฝึกฉีดยานะครับในการดูดยาต้องคว่ำขวดอย่างนี้ นะครับคว่ำขวดลง มองไม่เห็นนะ เออนี่อย่างนี้ครับ ถ้าดูดยาจะต้องใช้ลมเข้าไปก่อนแต่ถ้าดูดน้ำเกลือนี้ไม่ต้องนะครับดูดน้ำเกลือนี้เราใช้ การดูด จากนิ้วเราได้เลยเพราะว่าขวดมันใหญ่ เดี๋ยวจะมีการดูดยาโชว์ให้พี่น้องดูอีกทีนะครับ ดึงหนืดๆยาวๆมาเลยดึงหนืดๆยาวๆ อ่า อ่าเปลี่ยนเข็มใส่ ไล่ลมไล่ลมออกให้หมดอย่าฉีดทั้งลมนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับถ้าฉีดทั้งลมนี่ จะทำให้ปวดนะครับ ปิดฝาแล้วไล่อย่าไปไปเปิดฝาไล่ไม่ได้เดี๋ยวยากระฉูด ไล่อันนั้นด้วย อ่า ทำให้ตรงเดี๋ยวลมไปให้ตรงสลิงเดี๋ยวอย่าไปให้อย่าอย่าอย่าเอายาไปตรงสิ เนี่ยเอาลมให้ตรงนี้อ่าแล้วก็ดันขึ้นมา แล้วก็จะเรียกไล่ลมถ้าไล่อย่างนั้นก็ไล่ยาอ่าโอเค อ่าดูดยาตัวนั้นเอาลมเข้าไป
เท่าไหร่ตอนนี้
สิบ อ่าเวลาจะเอาเอาความลงก่อนให้ดูกล้องเห็นกล้องก่อนนะเนี่ยครับเวลาจะดูดยาต้องเอาลม อัดเข้าไปก่อนถ้าเราจะดูดยาสิบซีซีนะเราต้องอัดลมเข้าไปสิบซีซี อัดเข้าไปเลยอัดลมเข้าไปเลยปึ๊บ นะพออัดเสร็จแล้วก็ปล่อยนะครับพอปล่อยลมในนั้นก็จะดันยาออกมานะลมก็จะช่วยดันยาออกมาโดยที่เราไม่ต้องใช้แรงออกดึงแรงมากนะครับ แค่นิดเดียวก็พอ อ่าครับ ต่อไปก็ เปลี่ยนเข็มนะครับเปลี่ยนเข็ม ใช้เข็มตัวใหม่ใส่เข้าไปนะ ไปฉีด ฉีดตรงนี้อ่าตรงนี้เราจะดูวิธีการฉีดยาที่คอนะครับดูการวางมือเนาะ อ่า ขึ้นสูงไปอีกหน่อย ยืนอย่าบังอ่า สูงไปอีก อ่านั่นแหละ ปักลงเก้าสิบองศาตรงๆอ่าปักลงตรงเก้าสิบองศาอย่าเฉียง ดึงเข็มก็มาให้ตรงสลิงให้ตรง ให้ตรงเก้าสิบองศา นั่นแหละ เดินยาถ้าเฉียงอย่างนั้นมันจะอยู่ในชั้นใต้ผิวหนังมันไม่เข้ากล้ามเนื้อ เดินยาทำไมยากจังอะ ถ้าถ้ายากไม่ได้ถ้ายากต้องขยับเข็มใหม่อ่า อ่าเนี่ยครับพี่น้องดูนะถ้าเดินยายากอย่าอย่าฝืนนะครับมันจะบวมขยี้ ถ้าฝืนมันจะบวม นะพี่น้องนะดูดูกันนะครับ ปิดฝาเข็มให้เรียบร้อย อ่าทีนี้น้ำเกลือ สองร้อยห้าสิบซีซีนะครับ เข็มแรก อ่านี่นี่นี่เราจะสาธิตฉีดตรงคอก่อนนะครับพี่น้อง อ่าร้อยซีซีแรกนี่เราจะฉีดที่คอ อ่าปักตรงๆ ไม่ไม่ไกลไม่ใกล้ตรงนั้นห่างมาอีกเยอะเลยห่างมาเยอะอ่านั่นแหละตรงนั้นแหละ ปักตรงๆอย่างนั้นเฉียงอ่านั่นแหละ นี่ครับวิธีการ ฉีดยาเข้า กล้ามเนื้อนะครับเข้ากล้ามเนื้อวัวเราใช้เข็มหนึ่งนิ้วเบอร์สิบแปดปักเก้าสิบองศามิดเข็มเอาเดินยา ปักเก้าสิบองศามิดเข็มแล้วเราก็เดินยาสำหรับน้ำเกลือนี่สลิงเดียว จุดเดียวสองร้อยห้าสิบซีซีได้นะครับพี่น้องแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูหลายๆจุดนะครับ โดยการฉีดสะโพกด้วยนะ หมดแล้วดึงขึ้นมาเรียบร้อยขยี้หน่อยนะครับ เวลาฉีดเสร็จก็ขยี้เพื่อจะให้ยากระจายปิดฝาเข็มให้เรียบร้อย อ่ะเข็มต่อไปเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูการฉีดสะโพกนะครับ เอามา อ่า อันนี้เป็นการฉีดสะโพกนะครับ ปักตรงๆอ่าเนี่ยครับพี่น้องที่ที่ฝึกใหม่นะ ดูนะครับวิธีการเดินยา อย่ามือมือเนี่ยมือต้องกำกำด้วยมือต้องกำอย่างนี้ตลอดโอเค นะครับมือจะต้องกำสลิงอยู่ตลอดนะครับอย่าปล่อยสลิงนะ ถ้าเราปล่อยสลิงนะครับน้ำน้ำหนักสลิงมันเยอะมันจะทำให้เข็มงอแล้วเข็มจะไปคว้านเนื้อ นะจะทำให้กล้ามเนื้ออักเสบนะครับ อ่าอีกสลิงหนึ่ง อ่าเราจะดูดทั้งหมดนะครับ สองร้อยห้าสิบซีซีเมื่อกี้ฉีดไปแล้วนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบซีซี ทีนี้เราจะ มาดูดใหม่อีกหนึ่งร้อยห้าอีกหนึ่งร้อยซีซีนะครับพี่น้อง พี่น้องทำเองได้เลยนะครับเราอยู่กับบ้านเราอยู่กับวัวกับควายเราสามารถจะดูแลรักษาสุขภาพเขา ด้วยตัวเราเองได้เลยนะครับ และจุดที่ฉีดยานะครับจุดที่ฉีดยาถ้ามันบวม เนี่ยถ้าเราใส่จุดนี้สองร้อยห้าสิบซีซีเลยก็ได้นะครับพี่น้องเพราะเป็นน้ำเกลือเนี่ยมันจะสลายเร็วแต่ต้องไม่ใช่น้ำเกลือของคนนะครับเป็นน้ำเกลือของสัตว์ ขวดจะเป็นลักษณะสีเป็นขวด ขวดแก้วอย่างเงี้ยครับเป็นขวดแก้วจะไม่ใช่ของคนนะครับถ้าของคนนี้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อไม่ได้นะพี่น้อง ถ้าของคนนี้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อจะทำให้ บวมเน่านะครับบวมเน่าเดี๋ยวเราย้อนมาดูตรงเข็มที่เราฉีดไปเมื่อกี้สองจุดนี้นะครับ สองจุดนี้ไม่มีบวมนะพี่น้องไม่มีบวมนะครับเนี่ยฮะสังเกตนะปกติ ถ้าเราฉีดแล้วบวมปูดขึ้นมาเป็นลูกมะนาวนี้ถือว่า ผิดพลาดแล้วนะครับเดินยาเข้าในจุด ไม่ใช่ใต้ผิวหนังแล้วนะฮะอยู่ในชั้นผิวหนัง ก็จะมีเลือดออกบ้างก็เป็นเรื่องปกตินะครับการฉีดอยู่ฉีดยาเลือดออกนี้ ถือว่าเป็นเรื่องปกติเลยนะ ถามว่า เมื่อกี้เราฉีดตรงนี้ร้อยซีซีถามว่าถ้าเราดูดมาใหม่อีกร้อยฉีดตรงนี้ได้ไหมได้นะครับเพราะว่าพี่น้องเห็นไหมครับว่ามันไม่มีการบวมเลยแต่ที่สาธิตฉีดสะโพกนั่นหมายถึงว่า วัวเนี่ยเราสามารถฉีดได้ทั้งสะโพกและก็ฉีดได้ทั้งคอนะครับไม่เหมือนควายนะควายจะฉีดได้แต่บริเวณลำคอสองฝั่งได้อย่างเดียวนะครับเดี๋ยว อย่าไปไล่อย่างนั้นเด็กไม่ได้ไม่ได้ไล่งั้นไม่ได้มันเป็นยา นี่อ่าตั้งให้ตรงแล้วก็ไล่ลมออกไปอ่ะพอ อ่ะทีนี้มาฉีดฝั่งนี้ อ่าให้พี่น้องดูนะครับว่า เราฉีดสองฝั่งเลยนะฉีดสองฝั่งได้ฝั่งเดียวก็ได้ นะพี่น้องจะได้เข้าใจว่าการฉีดยา เราต้องดูว่าเราจะใช้ฉีดจุดไหนยังไงนะครับ อันนี้ อ่า โอเค เดินเลยวัวบางตัวนะครับจะหวงคอ เราก็ไปฉีดสะโพก แต่วัวบางตัวหวงสะโพกเราก็มาฉีดที่คอนะถ้าเขาหวงสะโพกนี่เขาจะดีดนะครับเขาจะเตะเขาจะดิ้น แต่อย่างตัวนี้ฉีดได้ทั้งสะโพกฉีดได้ทั้งคออันนี้คือให้พี่น้องเห็นว่า ผมฉีดยาทั้งคอแล้วก็สะโพกให้เห็นนะครับใช้เข็มหนึ่งนิ้วเบอร์สิบแปดสำหรับเราจะฉีดเข้ากล้ามเนื้อ นะครับฉีดเสร็จเราก็ขยี้ สำหรับ การรักษาโรคนี้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อทั้งสองชนิดนะครับยาเราจะฉีดเข้ากล้ามเนื้อทั้งสองชนิดเลย ก็เลยต้องใช้เข็มหนึ่งนิ้วเบอร์สิบแปดแต่ถ้าเราจะฉีดเข้าใต้ผิวหนังนะครับ ถ้าฉีดเข้าใต้ผิวหนังพี่น้องจะต้องดึงหนังขึ้นมานะครับดึงหนังขึ้นมาแล้วแล้วจิ้มจิ้มเข็มลงไปให้ทะลุชั้นผิวหนังมันจะมันจะมีความรู้สึกว่ากึบเข้าไป นั่นคือทะลุชั้นผิวใต้ผิวหนังพอทะลุใต้ผิวหนังเราก็เดินยาได้เลยนะครับอันนี้สำหรับการฉีดใต้ผิวหนังใต้ผิวหนังเราก็ดึงหนังบริเวณนี้ครับดึงหนังบริเวณที่ลำคอเนี่ยนะ หนังสะโพกคงดึงไม่ได้นะครับต้องดึงบริเวณลำคอเท่านั้นนะครับพี่น้อง นะสำหรับคลิปนี้ถ้าพี่น้องถูกใจก็ฝากดูแลช่องด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยสวัสดีครับ